สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องแมวลายหมายเลข 7 ค่ะ ขณะที่แมวลายเล่าเรื่องในคลิปนี้ กีฬาพาราลิมปิกยังคงแข่งขัน และนักกีฬาไทยก็คว้าเหรียญทองมาครองได้แล้วด้วย แมวลายขอส่งใจช่วยให้นักกีฬาทุกท่านลงแข่งขันได้อย่างเต็มที่ตามที่ฝึกซ้อมนะคะ แล้วก่อนที่จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาพาราลิมปิกล่ะ เคยมีนักกีฬาคนพิการเข้าแข่งขันกีฬาระดับโลกร่วมกับนักกีฬาทั่วไปไหม คำตอบคือ มีค่ะ แถมลงแข่งในกีฬาโอลิมปิกกับนักกีฬาทั่วไปที่ได้รับการคัดเลือกและยังคว้าเหรียญมาครองได้ด้วย เรื่องเล่าวันนี้เป็นเรื่องของพวกเขาค่ะ จอช ไอเซอร์ นักยิมนาสติกชาวอเมริกันเชื้อสายเยอรมัน เกิดเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ปีคริสต์ศักราช 1870 เขาอพยพมายังสหรัฐอเมริกาพร้อมครอบครัวเมื่อเขาอายุ 14 ปี ไอเซอร์สูญเสียขาซ้ายเกือบทั้งหมดเพราะเหตุการณ์รถไฟทับ ขาซ้ายที่ตัดทิ้งไปถูกแทนที่ด้วยขาเทียมทำจากไม้ จอช ไอเซอร์ทำงานเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทก่อสร้างในเมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีในช่วงปี 1902 ถึง 1903 ที่นั่นเขาเข้าร่วมชมรมยิมนาสติกท้องถิ่น และมุ่งมั่นฝึกฝนในเวลาหลังเลิกงาน เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปี 1904 กับสโมสรแคนคอเดีย เทิร์นเวอเรน เนื่องจากการแข่งยิมนาสติกในเวลานั้นแบ่งตามทีมสโมสรไม่ใช่ตามประเทศ การแข่งขันในรอบแรกเขาทำผลงานไม่ดีนัก จนการแข่งขันในวันที่ 29 ตุลาคม ปี 1904 ไอเซอร์กับขาเทียมคู่ใจคว้าเหรียญมาได้ 6 เหรียญภายในวันเดียว เขาได้เหรียญทองจากการแข่งขันบาร์คู่ ม้ากระโดด และปีนเชือกสูง 25 ฟุต และได้ 2 เหรียญเงินจากการแข่งม้าหูและออลอาราว กับ 1 เหรียญทองแดงจากรายการบาร์เดี่ยว ก่อนปี 2008 จอช ไอเซอร์ เป็นนักกีฬาที่ใช้ขาเทียมเพียงคนเดียวที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม Olivér Halassy นักว่ายน้ำและนักโปโลน้ำชาวฮังการีสูญเสียขาซ้ายของเขาเช่นกัน จากอุบัติเหตุรถราง ฮาลาซีสูญเสียขาซ้ายใต้เข่าลงไปเมื่อเขาอายุ 8 ขวบ พออายุ 19 ฮาลาซีได้เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมโปโลน้ำจากประเทศฮังการี เข้าแข่งขันโอลิมปิกเกมในปี 1928 และพวกเขาคว้าเหรียญเงินไปได้สำเร็จ และชนะเลิศได้เหรียญทองในที่สุดจากการแข่งโปโลน้ำในโอลิมปิกเกมปี 1932 ที่ลอสแอนเจลิส และปี 1936 ที่กรุงเบอร์ลิน บางคนอาจจะบอกว่าก็นี่มันกีฬาที่เล่นเป็นทีม ความสามารถของฮาลาซี่มันมีพอจริงๆหรือ เราตอบเรื่องนี้ได้ด้วยสถิติที่เก็บมาค่ะ ฮาลาซี่ลงแข่งขันทุกครั้งและเขาทำประตูได้ทุกครั้ง โอลิมปิกเกมครั้งแรกของเขา ฮาลาซี่ทำประตูได้ 3 ประตู โอลิมปิกครั้งที่ 2 ซึ่งเขาคว้าเหรียญทอง เขาทำได้ถึง 11 ประตู และโอลิมปิกครั้งที่ 3 เขาทำได้ 6 ประตู ฮาลาซี่ไม่ได้ลงแข่งเพียงเท่านี้ เขายังลงแข่งโปโลน้ำยุโรป และคว้าเหรียญทองจากการแข่งว่ายน้ำชาย 1,500 เมตรฟรีสไตล์ ที่กรุงปารีสในปี 1931 จากรายการแข่งขันกีฬาทางน้ำชิงแชมป์ยุโรป สุดยอดจริงๆค่ะ โอลิมปิกที่เพิ่งจบไปไม่นานนี้ มีนักกีฬาประเภทหนึ่งที่โดดเด่น มีมีม มีภาพวาด มีภาพข่าวเต็มไปหมด นั่นคือนักกีฬายิงปืนทั้งชายหญิงที่เท่สุดๆ คาโรลีทาคัส นักกีฬายิงปืนคนแรกที่ได้รับเหรียญทองโอลิมปิก 2 สมัยซ้อนจากการแข่งขันปืนสั้นยิงเร็ว ก็เท่ไม่แพ้กัน และเขาเอาชนะด้วยการยิงปืนด้วยมือซ้าย ซึ่งมันก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเขาถนัดซ้าย แต่ที่จริงแล้วคาโรลีทาคัสถนัดขวามาตลอดชีวิต ทาคัสเกิดที่กรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการี เส้นทางนักกีฬายิงปืนของเขาเริ่มต้นเมื่อเขาเข้าร่วมกองทัพฮังการี ทาคัสหลงไหลในการยิงปืนพก และจากฝีมือฉกาจฉกรรจ์ของเขา เขากลายเป็นตัวเต็งเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1940 ซึ่งจะจัดขึ้นที่กรุงโตเกียว แต่บางครั้งโชคชะตากลับคว่ำกระดานชีวิตที่เรากำลังเดินเกมอยู่ ปี 1938 2 ปีก่อนโอลิมปิกเกมที่คาดหวัง ในขณะที่จ่าสิบเอกคาโรลีทาคัสกำลังฝึกทหาร ระเบิดมือที่เขาถืออยู่เกิดชำรุดและระเบิดขึ้น แรงระเบิดทำลายมือขวาของเขาจนแหลกเหลว เขาต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล1 เดือนเต็ม แพทย์แจ้งว่าไม่เพียงใช้มือขวายิงปืนไม่ได้อีกแล้ว แต่เขาไม่สามารถใช้มันทำอะไรอะไรได้ตามที่เคย แม้จะเป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ต้องฝึกฝนก็ตาม สำหรับคาโรลีทาคัส ในเมื่อสูญเสียความสามารถของมือขวา แต่เขายังเหลือมือซ้ายนี่นา ทาคัสซุ่มฝึกซ้อมยิงปืนด้วยมือซ้าย จนทุกคนอัศจรรย์ใจ เมื่อทาคัสเข้าร่วมการแข่งขันยิงปืนสั้นระดับประเทศของฮังการีในฤดูใบไม้ผลิปี 1939 เพียงปีเดียวหลังเหตุการณ์ระเบิด และเขาได้รับชัยชนะในการแข่งครั้งนั้น มหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่มีกำหนดจัดขึ้นในปี 1940 และ 1944 ถูกยกเลิกเนื่องจากสงครามโลกครั้งที่สองแต่ในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1948 ที่กรุงลอนดอน ทาคัสในวัย 38 ปี ได้เข้าร่วมแข่งโอลิมปิกสมใจสักที พร้อมทั้งคว้าเหรียญทองจากรายการแข่งขันปืนสั้นยิงเร็ว และได้เหรียญทอง2สมัยซ้อน จากการชนะเลิศในการแข่งรายการเดียวกันนี้ที่โอลิมปิกฤดูร้อนปี 1952 ที่เมืองเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์และที่ฮังการีประเทศของเขา คาโรลีทาคัสชนะการแข่งขันยิงปืนระดับประเทศถึง 35 ครั้ง เท่สุดๆไปเลยค่ะ นักกีฬาท่านสุดท้ายที่แมวลายนำมาเล่าวันนี้ ขอปิดท้ายด้วยนักกีฬาหญิงค่ะ ลิสฮาเทล นักแข่งม้าจากเดนมาร์ก ลิสฮาเทลเกิดในครอบครัวนักขี่ม้า เธอเริ่มฝึกขี่ม้าแบบเดรสซาร์หรือศิลปะบังคับม้าตั้งแต่ยังเด็กพออายุ 13 เธอเข้าแข่งขันขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง และการแข่งขันศิลปะบังคับม้าหลายรายการ เมื่อเธออายุ 22 ลิสฮาเทลเป็นเจ้าของแชมป์การแข่งม้าประเภทศิลปะบังคับม้า 2 ปีซ้อนในปี 1943 และ 1944 กันยายนปี 1944 ฮาเทลในวัย 23 ปีตั้งครรภ์ลูกคนที่สองและเธอติดโรคโปลิโอเธอเป็นอัมพาตถาวรใต้เข่าลงไป มันส่งผลต่อการควบคุมแขนและมือของเธอด้วย โชคดีเหลือเกินที่เธอให้กำเนิดบุตรสาวที่สุขภาพแข็งแรง แม้ว่าเธอจะเป็นโปลิโอขณะตั้งครรภ์ก็ตาม โปลิโอเป็นอุปสรรคที่ดูเหมือนใครๆ ก็ต้องยอมยกธงขาวให้กับมัน แต่ฮาเทลสู้กลับค่ะ เธอยอมรับกับสภาพอัมพาตใต้เข่าลงไป แต่เธอไม่ยอมทิ้งการขี่ม้าที่เธอรัก ฮาเทลทำกายภาพบำบัดเพื่อให้ร่างกายส่วนอื่นใช้งานได้ตามปกติ และเพื่อไม่ให้โปลิโอเล่นงานเธอมากไปกว่านี้ เธอใช้เวลาฟื้นฟูร่างกาย เธอหัดยกแขนของเธอขึ้นมาอีกครั้ง เรียนรู้ที่จะคลานและเดินได้ในที่สุด และฝึกฝนการขี่ม้าจากสภาพร่างกายที่เป็นอยู่ โดยเน้นใช้แกนกลางลำตัวทรงตัว จนในปี 1947 3 ปีหลังป่วยโรคโปลิโอ ลิสฮาเทลกลับมาแข่งม้าอีกครั้ง และคว้าที่2ในการแข่งขันสแกนดิเนเวียแชมเปี้ยนชิพส์ สิ่งที่เธอทำไม่ได้มีเพียงการขึ้นลงหลังม้าด้วยตัวเอง ในตอนแรกการแข่งขันศิลปะบังคับม้าของมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเปิดให้เฉพาะนายทหารประจำการเข้าร่วมแข่งขันเท่านั้น จนกระทั่งปี 1952 การแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนที่เฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ การแข่งขันเปิดกว้างให้พลเรือนเข้าร่วมได้และมันยังเป็นการแข่งขันที่ไม่แยกประเภทหญิงชาย ชายและหญิงกับม้าคู่ใจของพวกเขาลงแข่งกันอย่างเสมอภาค ลิสฮาเทลเข้าร่วมแข่งครั้งนี้ด้วย เธอเป็นหนึ่งใน4หญิงคนแรกที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาขี่ม้าสมัยใหม่ในโอลิมปิกฤดูร้อน ผู้ชมส่วนใหญ่ที่ชมการแข่งขันไม่รู้เลยว่าฮาเทลต่างจากผู้เข้าแข่งขันคนอื่น จนกระทั่งพวกเขาเห็นภาพผู้ดูแลม้าช่วยพยุงเธอลงจากหลังม้าเมื่อแข่งเสร็จ ลิสฮาเทลคว้าเหรียญเงินจากการแข่งขันอันสูสีครั้งนี้ได้และเฮนรี่แซงซี นายทหารและนักขี่ม้าชาวสวีเดน เจ้าของเหรียญทอง ก็แสดงออกถึงความชื่นชมในตัวคู่แข่งที่ไม่เพียงพยายามเอาชนะในเกมการแข่งขัน แต่ต่อสู้กับสิ่งที่โชคชะตาฟาดฟันเธอด้วย ด้วยการเข้าไปพยุงตัวลิสฮาเทล คู่แข่งของเขาลงจากหลังม้าหลังจบการแข่งขัน และพยุงตัวเธอขึ้นแท่นรับเหรียญด้วยตัวเอง โชคชะตาไม่ได้ยื่นโอกาสที่จะยืนหยัดอีกครั้งเท่านั้นสำหรับนักกีฬาทั้ง4ท่านที่แมวลายเล่าไป บางท่านโชคชะตาก็ยังไม่ยอมหยุดฟาดฟันพวกเขา จอร์จไอเซอร์และ Olivér Halassy คือผู้ที่โชคชะตาโจมตีพวกเขาในบั้นปลายชีวิต คาโรลีทาคัสและลิสฮาเทลมีอายุยืนยาวและได้ทำในสิ่งที่พวกเขารัก คือการยิงปืนและการขี่ม้าเกือบตลอดช่วงชีวิตที่เหลือ ถึงแม้ว่ารายละเอียดในชีวิตของนักกีฬาทั้ง4ท่าน รวมทั้งนักกีฬาคนพิการทุกท่าน ทั้งในพาราลิมปิกเกม และในการแข่งขันรายการอื่นจะต่างกัน แต่ความใจสู้ พยายามเอาชนะสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไปของพวกเขา คือสิ่งที่น่านับถือ คือความจริงที่โต้แย้งไม่ได้ และมันเท่จริงๆ เรื่องเล่าของ EP นี้จบลงแล้วค่ะเรื่องเล่าของ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ